นกเชื่องนะครับ Amazon Yellow Crown
ค่ะ
เป็นนกที่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่พูดเก่งมากครับ พูดเก่งกว่า African Grey Green Cheek นะครับ ตัวราคาก็ตัวละ 1,000 บาทครับ
ค่ะ
ครับเป็น pineapple กับ yellow side cockatiel ก็ตัวละ 1,000 1,200 ประมาณนี้ครับ ถ้าพวกสีขาวๆก็1,200แก้ว monk ครับผมสีโคบอลครับ อันนี้เป็นสีหายากครับ
อ๋อ
เป็นลูกป้อน blue and gold นะครับ มันมี 2 ไซส์ครับ ถ้าไซส์นี้ก็ตัวละ 45,000อันตัวนี้เป็น sun ติด pied ครับ
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ 5,500 ครับ เชื่อง
5,500ค่ะเชื่อง
ครับผม กระตั้ว Moluccan นะครับ นกพร้อมผสมพันธุ์ครับ เป็น green cheek สี blue pineapple กับ blue cinnamon นะครับ จะเป็นสี
ค่ะ
blue อ่อนๆครับ ราคาก็ราคาเท่ากันครับ ตัวละ 1,500 บาท ตัวจะโตขึ้นมาหน่อยครับ แล้วก็ไม่เบิ้ลไม่เบี้ยวครับ สมบูรณ์หมด
ค่ะ ไม่เบิ้ลไม่เบี้ยว
ครับผม
ค่ะ
กระดองเรียงสวยครับ
ค่ะอู้สวยนะคะเนี่ย
ตัวนี้สวยมาก น่ารักมาก
ค่ะ
ตัวผู้อยู่ 2,500 เมียอยู่ 3,000 ตอนนี้ราคาเหลืออยู่แค่นี้
ค่ะ อ๋อ ไม่ได้ขึ้นใช่ไหมคะช่วงนี้คะนี่โอ
ไม่ขึ้นเลยมาแล้วจะดาราประจำร้าน
้
มาตัวไหนก็ได้ จับได้เลยครับ
<laughs> มาแล้ว
ดาราประจำร้าน
ขอเล่นหน่อย สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปราณีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ลูกป้อน green cheek นะครับ ตัวราคาก็ตัวละ 1,000 บาทครับ
ค่ะ
ครับ เป็น pineapple กับ yellow side ครับ
ทุกสีเลยเหรอราคาเดียวกัน
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะเนี่ยช่วงนี้
ใช่ครับผมมีเรื่อยๆครับ
ค่ะ นี่ถัดมาก็เป็น
อันนี้ cockatiel ครับผม
cockatiel ค่ะ
cockatiel ก็ตัวละ 1,000 1,200 ประมาณนี้ครับ ถ้าพวกสีขาวๆก็1,200
ค่ะ
ครับผม
อันนี้มองไหมเนี่ย
อันนี้เป็นนกแก้ว monk ครับผมสีโคบอลครับ อันนี้เป็นสีหายากครับ
อ๋อ
ตัวละ 12,000 บาทครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้ยอ๋อมีสองตัวเหรอคะ
ใช่ครับสีขาวมีสีขาวด้วยครับสีขาวตัวละ 15,000 บาทครับ
อ๋อ มีสีขาวข้างในด้วย
เขาสั่นหัวทำไมอะครับ
นกมองเขาจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับผมเขาชอบสั่นหัวครับ
<laughs> เขาจะสั่นอย่างนี้แหละค่ะเนี่ยโอ้ยน่ารัก มองเท่าไหร่นะคะ
ตัวละ 12,000 กับ 15,000 ครับ
อ๋อ ถ้าสีขาวคือ 15,000
ครับผม
ค่ะ โอ้ดูสิคะเนี่ยความน่ารักของน้องหมอโอ้นี่เขาคิดว่าเราจะป้อนนะคะ เนี่ยแกล้งน้องอีกนะคะ เนี่ย
ครับ อันนี้เป็นลูกป้อน forpus ครับ เป็นสี mauve กับสีฟ้านกโตหน่อยก็ตัวละ500ครับ
ค่ะ อ๋อ อันนี้จะ500
ครับผม500ทุกตัวเลยครับ
ทั้งสองสีเลยนะคะนี้
สองสีเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็เริ่มหัดแทะแล้วนะคะ เนี่ย
เริ่มหัดแท้แล้วครับผม
ค่ะ อันนี้รับไปก็เลี้ยงง่ายแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็เริ่มหัดแทะแล้ว
ครับ อันนี้เป็นลูกป้อน blue and gold นะครับ มันมี2ไซส์ครับ ถ้าไซส์นี้ก็ตัวละ 45,000 ครับผม
ไซส์นี่กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณสัก55 วันครับ
ทราบเพศหรือยังนะคะ
ตัวเมียครับผมตัวเมีย
อ๋อตัวเมียนะคะ
ครับ ข้างในก็มีอีกเป็นตัวผู้ตัวเมียมีหมดเลยครับ
ค่ะมีหลายตัวนะคะเนี่ยข้างล่างล่ะคะ
มีอยู่4 ตัวครับวันนี้ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่หน่อยก็ตัวละ50,000ครับ
อ๋อตัวนี้50,000เช็คเพศหรือยังคะไซส์นี้
ตัวเมียเหมือนกันนะ
ตัวเมียเหมือนกันนะคะ
ครับผม
มีให้เลือกหลายไซส์เลยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ
อันนี้เริ่มหัดกินได้แล้วครับ
อ๋อนี่เริ่มหัดกินแล้วนะคะสำหรับไซส์นี้
ครับ อันนี้ก็ตัวละ 45,000 เหมือนกันครับผม
อ๋ออันนี้กี่เดือนคะเนี่ย
อันนี้ก็55วันครับ
อ๋อ ก็ไซส์เล็กก็ยังมีให้เลือกกันหลายตัวเลยนะคะเนี่ย
ครับผม
ค่ะ ข้างบนด้วยไหมคะเนี่ยข้างบนไซส์เดียวกันไหมคะเนี่ย
ใช่ครับราคาเดียวกันครับ 45,000 ครับ
อ๋อตัวเมีย
ตัวเมียครับ
วันนี้ตัวเมียเยอะเลยนะคะเนี่ย
ตัวเมีย3ตัวเลยตัวผู้ตัวเดียวครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอ๊ะความแตกต่างระหว่างตัวผู้ตัวเมียดูยังไงครับ ถ้าดูจากสีสรีระได้ไหมครับ
ดู ภายนอกก็ดูสรีระก็ดูได้สัก 50% นะพี่
อ๋อ
ให้ชัวร์ก็ต้องตรวจเลือด
ค่ะ
ครับผม
ทางร้านรับเจาะเลือดด้วยไหมคะ
ก็ตรวจเลือดให้หมดครับผมนกราคาแพงก็ตรวจเลือดทราบเพศหมด
อ๋อก็คือราคานี้ก็คือรวมตรวจเลือด
ตรวจเลือดให้แล้วครับผม
ค่ะเช็คเพศให้แล้ว
ครับ
พร้อมใบใช่ไหมคะพร้อมใบเช็คเพศ
พร้อมใบครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นกแก้ว African Grey นะครับ
ค่ะ
ราคาคู่ละ 45,000 บาทครับ
อันนี้เป็นคู่กัน
เป็นคู่กันครับผม
ค่ะ
มีให้เลือกหลายคู่ครับ African Grey
ข้างล่างก็มีค่ะแต่เขาร้องเสียงดังมากเลยอ่ะ
ครับ
นี่ร้องนี่คือยังไงคะ
เขาเป็น
เหมือน
นกป่าครับผมนกป่านำเข้าเขาจะกลัวคนหน่อยเขาจะตื่นคนหน่อย
อ๋อ อ๋อนี่คือร้องนี่คือเหมือนตื่นหรือกลัวใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ส่วนข้างล่างนี่ก็เป็นคู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นคู่เหมือนกันครับผม
ค่ะ โหเสียงดังมากเลยอ่ะ ราคาเหมือนกันไหมคะ
ราคาเหมือนกันครับ
ค่ะ อายุสักเท่าไหร่เนี่ย
อายุก็ 6-7 ปีแล้วครับผมพร้อมผสมพันธุ์ได้แล้วครับ
ค่ะ เสียงดังมากเลยนะคะเนี่ยถ้าร้อง
ครับ อันนี้ก็เป็นนก cockatiel นะครับพร้อมทำพันธุ์
ค่ะ
ครับราคาก็ตัวละ 1,200 บาทครับ
ตัวอ้วนตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
นก 7-8 เดือนแล้วครับ
ค่ะ
ทุกสีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วอันนี้ ตัวละ 1,200 ทุกสีครับ
ทุกสีเลยนะคะ
แล้วก็มีสีขาวตัวละ 1,500 ครับ
อ๋อถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว
พวก white face พวกขาว
ค่ะ
ครับ
ถ้ากรงนี้ก็คือ 1,500
1,500 ครับผมนกพร้อมผสมพันธุ์เหมือนกันครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกแก้ว green cheek pineapple ครับ ราคาก็ ตัวละ 1,300 ครับ
ค่ะ
นกพร้อมผสมพันธุ์ครับ
อันนี้นกโตก็มีให้เลือกกันเยอะนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็
ตัวละ 1,300
1,300
ครับผม
แต่ลูกป้อนก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ลูกป้อนก็มีเรื่อยๆครับผม
ลูกป้อนซันมีไหม
ลูกป้อนซันไม่มีเลยครับสัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้ไม่มีแต่ก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเพิ่งส่งไปต่างประเทศเมื่อวันพฤหัสนะครับ
อ๋อก็คือมีเข้ามาเรื่อยๆแหละแต่ก็คือมีออเดอร์ต่างประเทศเข้ามาด้วย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ราคาประมาณสักเท่าไหร่ตอนนี้ลูกป้อนซัน
ลูกป้อนซันก็อยู่ที่ 2,200 ถึง 2,500 แล้วแต่ไซส์ครับขนเต็มๆก็
ค่ะ
2,500
แต่ทางร้านก็ยังมีนกโตอยู่นะซัน
ครับผมมีครับ
ค่ะข้างบนนู่นนะคะก็จะเป็น อันนี้เป็นคู่กันใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คืออายุเท่าไหร่นี้
อันนี้นก2 ปีขึ้นครับผม
ค่ะคู่ละเท่าไหร่คะถ้าเป็นซันอันนี้
คู่ละ 7,500 ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับนกพร้อมผสมพันธุ์
ค่ะ
ราคาก็คู่ละ 7,500 บาทครับสำหรับ sun conure
ราคานี้รวมใบเช็คเพศหรือยังคะ
ใช่ครับมีใบเช็คเพศครับ
อ๋อมีใบเช็คเพศแล้วนะคะราคานี้ ทางร้านสามารถจัดส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ไหมคะ
ได้ครับผมส่งรถตู้รถทัวร์รถไฟส่งได้ทุกจังหวัดครับ
ค่ะ ค่ะมีเพจ Facebook ไว้ให้ลูกค้าคอยติดตามไหมคะ
ครับผมเพจก็ชื่อศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปราณีครับ
ค่ะท่านใดที่สนใจก็ลองสามารถเข้าไปดูที่เพจได้หรือถ้าสนใจนกนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการส่งค่าส่งกับทางร้านได้นะคะ
ใช่ครับ ได้ครับผม ครับอันนี้ก็เป็น green cheek yellow side นะครับนกพร้อมผสมพันธุ์
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ 1,300 บาทครับ
โอ้ทุกตัวนะคะในนี้ค่ะ
ครับผมถ้าเป็นคู่ก็คู่ละ 2,500 ครับ
ค่ะเยอะมากเลยอ่ะถ้าไซส์นี้อ่ะ
ครับ
โอ้ในนี้มีเยอะมากเลยนะคะเนี่ย ก็คือราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันหมดครับผม
ถ้าเป็นคู่ก็ยังสามารถลดได้บ้าง
ได้ครับผมลดได้ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น นกแก้ว monk parakeet นะครับพวกนี้เป็นนกเชื่องครับ
ขอเชื่องเหรอคะ
เชื่องทุกตัวนะครับนกโตจากลูกป้อนครับผมเอาไปเล่นแล้วก็เอาไปหัดสอนพูดได้เลยครับ
โตจากลูกป้อน ค่ะ
สีเขียวตัวละ 6,500 ฟ้า 8,500 ครับ
ค่ะ มองเขาดูตัวอวบๆอ้วนๆเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็แทะข้าวโพดกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> เชียงเชื่องนะคะไซส์นี้
เชื่องเชื่องครับจับเล่นได้ไม่กัดครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นนกหงส์หยกนะครับราคาตัวละ120 บาทครับ นกพร้อมผสมพันธุ์กันครับ
ค่ะ อันนี้ก็เลือกได้เลยนะคะ
ครับ
หงหยกก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
มาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นนกเขา diamond นะครับ อันนี้ราคาไม่แพงครับตัวละ250
ค่ะ
บาทครับ
ค่ะ อันนี้น่าจะพร้อมทำไหมคะเนี่ย
ใช่ครับพร้อมผสมเลยครับเพราะว่ามีไข่แล้วด้วยครับ
เห็นมีไข่แล้วด้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะคะในนี้
ตอนนี้ สีสวยๆทั้งนั้นเลยครับสีสว่างสว่าง
เนี่ยค่ะ ตัวละเท่าไหร่นะคะ
250 บาทครับ
ตัวละ250นะคะ
อันนี้ก็เป็น zebra finch นะครับ ในราคาก็ตัวละ100 บาทครับ
ตัวละ100นะคะ
ครับมีให้เลือกหลายสีครับสีขาวสีน้ำตาลแล้วก็เป็นสี
ค่ะ
น้ำตาลผสมกับขาวก็มี
ก็คือราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันครับตัวละ100ครับเลือกได้เลยครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นนกแก้วไอ้ฟินเจ็ดสีนะครับ
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ400 บาทครับ
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนตัวเมียไหมเนี่ย
ตัวเมียเยอะเลยครับเพราะว่าเพิ่งคัดตัวผู้ไปครับ
ค่ะ อ๋อ นี่ก็จะเหลือแต่ตัวเมีย
ใช่ตัวเมียเยอะ
ส่วนมากเขานิยมตัวผู้เหรอคะ
มันก็ทั้งผู้ทั้งเมียครับแต่ว่าชุดนี้มาตัวเมียมาเยอะ
ค่ะ อ๋อ ตอนนี้ก็เลยจะเหลือแต่ตัวเมีย แต่ก็เดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ครับ
ตัวผู้ตัวเมียก็คือราคาเท่ากัน
ราคาเดียวกันครับผม
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็น green cheek นะครับสี blue normal ครับ
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ 1,500 บาทครับ
อ๋อ 1,500 นะคะเนี่ย
ครับผม
พร้อมทำนะคะเนี่ย
พร้อมผสมพันธุ์ครับ
ค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะสำหรับ green cheek นะคะ
ครับผม
มีหลายสีให้เลือกกันเลยนะคะ
มีหลายสีครับ แล้วก็อันนี้เป็น green cheek สี blue pineapple กับ blue cinnamon นะครับจะเป็นสี
ค่ะ
blue อ่อนๆครับ ราคาก็ราคาเท่ากันครับตัวละ 1,500 บาทครับ
ค่ะ
เป็นนก 7-8 เดือนครับพร้อมผสมพันธุ์ครับ
green cheek ก็มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะนี้
ใช่ครับ อันนี้เป็นนกกระตั้วมอลคันนะครับนกพร้อมผสมพันธุ์ครับ
ค่ะ
ราคาคู่ละ 85,000 บาทครับ
แยกขายได้ไหมอะหรือว่า
แยกได้ครับผมตัวเมีย
ค่ะ
45,000 ตัวผู้ก็ 40,000
ค่ะ
ครับผม
ตัวเมียจะราคาสูงกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ ข้างล่างก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
ราคาเดียวกันอายุเท่ากัน
ราคาเดียวกันใช่ครับ
อ๋อค่ะ ก็ยังมีให้เลือกหลายคู่เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแค่บางส่วนนะคะ
ครับ
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะนี่
มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับต่อไปก็เป็นพวกนกเชื่องนะครับ Amazon Yellow Crown
ค่ะ
เป็นนกที่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่พูดเก่งมากครับพูดเก่งกว่า African Grey ไอตัวนี้ราคาตัวละ 40,000 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้
เชื่องนะคะเนี่ย
เชื่องเชื่องครับ
เชื่องทุกตัวเลยนะตรงเนี้ย
เชื่องทุกตัวครับตอนนี้มีอยู่3ตัวให้เลือกครับ
ค่ะ อ๋อ อุ้ย ไซส์นี้ก็อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ก็มี6 เดือน7 เดือน8 เดือนครับ
ค่ะแต่เชื่องนะคะนี้แล้วน้อง
เชื่องเชื่องครับ
sun แล้วคะเนี่ยมี sun ด้วย
Sun ตัวนี้เป็น sun ติด pied ครับ
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ 5,500 ครับ เชื่อง
5,500ค่ะเชื่องนะคะเนี่ยอ๋อ
ครับผม
sun มีข้างล่างด้วย
ข้างล่างก็มีครับ
ข้างล่างก็มีอันนี้คือปล่อยแบบว่าอยู่กันอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ราคาเดียวกันไหมตัวนี้
ราคาเดียวกันครับ
ค่ะนี่
คำว่าติดพายคือตรงไหนอะครับ
เนี่ยครับไอ้ตัวนี้ปีกเขาจะเหลืองเยอะเขาจะเหลืองทั้งตัวครับ
ค่ะ
นี่สีแดงด้วย
ค่ะ
เหลืองทั้งตัว
อ๋อเป็นลักษณะคือติดพายคือเหลืองเกือบทั้งตัวเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อยู่ด้วยกันได้ไหมเนี่ยแกล้งกันไหมเนี่ย
เขาก็มีแกล้งกันบ้างพี่
เนี่ย อ๋อมีแกล้งกันนิดๆอ๋ออย่าเข้าอาณาเขตเขา
ครับ
ใช่ไหมถ้าอยู่กันแยกๆกันนิดนึงเขาก็อยู่ได้นะคะอันนี้ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็น Amazon Orange Wing นะครับ อันนี้ราคาก็จะถูกมาหน่อยครับ ตัวละ 18,000 บาทครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเพราะว่าตัวนี้เขาพูดไม่เก่งเท่าไอ้ Yellow Crown ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ตัวเมียครับ
เช็คเพศแล้วพร้อมใบเช็คเพศ
เช็คเพศแล้วครับใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น ringneck สีเหลืองครับ
ค่ะ ringneck สีเหลืองนะคะนี่
ครับ ราคาก็ตัวละ 7,000 ครับ มีอยู่2 ตัวครับ ringneck สีเหลือง
มี 7,000 นะคะมี2ตัวนะคะนี่ตัวหนึ่ง
ใช่ครับเขาจะเชื่องติดคน
เชื่องมากเลยครับ
ครับ
<laughs> ค่ะราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันครับ
ค่ะ เชื่องนะคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไป
น้องยืนเหมือนอยู่ในสวนสัตว์อะค่ะยืนกันแบบว่า <laughs> เต็มร้านเลยนะคะเนี่ยค่ะ
มาเลือกชมแล้วก็มาเลือกซื้อและเลือกชมกันได้นะครับ
ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นไอ้นกแก้วฮันมาคอครับ
ค่ะ
อายุประมาณมีตั้งแต่6 เดือนถึง1 ปีครับ ราคาตัวละ 15,000 บาทครับ
ค่ะ
มีให้เลือก4 ตัวครับ
<laughs> เชื่องเชื่องนะคะ
เชื่องเชื่องฮันมาคอเป็นนกที่พูดเก่งเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ
เท่าๆกับ African Grey เลย อันนี้ก็เป็นนกแก้ว African Grey นะครับ ตัวนี้อายุ6 เดือน แล้วก็ตัวนี้อายุปีกว่าครับ ราคาเท่ากันตัวละ 25,000 บาทตอนนี้ครับ African Grey ราคาขึ้น
ค่ะ
ครับผม
ราคาขึ้นใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะ
ใช่ครับ พูดได้แล้วทั้งคู่ครับ อันนี้เชื่อง
อ๋อพูดได้แล้ว
จับได้ทุกคนไม่กัดครับ
ค่ะ
ขึ้นมือได้
ฝึกพูดอะไรได้บ้างคะเนี่ย
ก็สวัสดีครับตัวเนี้ยสวัสดีครับ แล้วก็ครับแบบยาวเลยอันนี้พูดได้เก่ง
อ๋อ ก็คงไม่ได้ยินเสียงอะนะคะต้องนั่งเฝ้าอะ <laughs>
น้องนั่งเฝ้า เอาอันนี้เป็นเต่าชูกาต้าครับ อันนี้เป็นไซส์เล็กแล้วก็เบิ้ลนิดหน่อย ก็ราคาไม่แพงครับ ตัวละ900 บาท
ไซส์นี้ตัวละ 900ค่ะอายุสักเท่าไหร่อะไซส์นี้
ใช่ครับ อายุก็ประมาณสัก2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือน
ค่ะ
ครับผมขนาดก็2 นิ้วกว่าๆครับ อันนี้ก็ราคาตัวละ 1,800 ครับ เพราะว่าตัวจะโตขึ้นมาหน่อยครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เบิ้ลไม่เบี้ยวครับ สมบูรณ์หมด
ค่ะ ไม่เบิ้ลไม่เบี้ยว
ครับผม
ค่ะ
กระดองเรียงสวยครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะราคาก็ตามไซส์
ตามไซส์ครับผม
ค่ะ
ไซส์ใหญ่มาอีกหน่อยครับ นิ้วกว่าครับเกือบ5
ค่ะ
นิ้วตัวละ2,500ครับ
ขนาดก็คือเขาจะวัดเป็นนิ้วใช่ไหมคะอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ก็มีให้เลือกกันหลายตัวเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ไซส์เท่าไหร่เนี่ย
ครับผมอันนี้ก็15 นิ้วครับ
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ15,000ครับ
<laughs> ที่ก็มีกว้างนะคะเนี่ยแต่จะไปหากันอยู่งั้นแหละค่ะ
ใช่เขาเป็นตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อนี่คือคู่กัน
ใช่ครับคู่กัน
แต่ก็คือขายแยกได้
แยกได้แยกได้ครับ
ค่ะ แล้วข้างล่างนี้ล่ะคะเนี่ย
อันนี้ก็ราคาเดียวกันครับตัวละ15,000ครับ
ตัวละ15,000เหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับผม
เนี่ยค่ะถัดมาค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันไหม
ครับ เหมือนกันครับผมมีตัวใหญ่
ค่ะ นี่ใหญ่บิ๊กเลย
ตัว นี้25,000ตัวเดียว
โอ้จะใหญ่ไปกว่านี้อีกเยอะไหมคะเนี่ย
ก็อันนี้ประมาณ5 ปีก็ยังใหญ่กว่านี้ได้อีกครับผม
ค่ะ อันนี้เราดูได้ไหมตัวผู้ตัวเมีย
ดูได้ครับผมดูได้
ค่ะอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ไอตัวใหญ่ตัวผู้ครับผม
ค่ะ
เวลา
ราคา
ราคาก็25,000ครับผม
ค่ะ
เต่าพวกนี้จะดูได้ก็ตอนโตครับดูเพศได้ตอนโตเล็กๆยังดูยาก
อ่ะ อายุประมาณเท่าไหร่ถึงจะเริ่มดูได้
ก็ประมาณสัก3 ปีกว่าครับ3 ปี
ค่ะเขากินผักนะคะเนี่ย
ใช่ครับกินผักเป็นหลักเลย
ค่ะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะสำหรับเต่านะคะ
ครับ ครับ
คาชูก้าตอนนี้นะครับ normal ผู้อยู่ที่600ตัวเมียอยู่ที่800
ค่ะ
บาท
ค่ะ
ราคายังคงเดิมอยู่ถ้าลงวันนี้คงไม่ได้แล้ว คนเพาะเขาไม่มีกำลังใจจะเพาะแล้ว
<laughs> ค่ะอ๋อเหรอคะ
ราคาตอนนี้ถูกมาก
ตัวเมียราคาจะสูงกว่า
800ทุกพันเลยครับตัวเมีย
ค่ะนี่
อันนี้คนน่ารัก
ค่ะคนน่ารัก <laughs>
เดี๋ยวหนูต้องหยิบให้ดูหลายๆพัน
ค่ะ
ปล่อยเขาตายเลยครับพี่ไม่เป็นไร
ขอปล่อยได้เลยนะคะเนี่ยเขาเชื่องเชื่องนะคะ
ปล่อยได้เลย ชาเชื่องทุกตัวครับที่ร้าน
อ๋อเชื่องทุกตัวที่ร้าน
ปล่อยได้เลยพี่ไม่ต้องกลัวหนี
ไปทั่วร้านแล้วค่ะตอนนี้ ค่ะ
ใส่ไปก่อน อันนี้ก็จะมีตอนนี้เหลืออยู่ก็คือทูแพตตินัมนี่ไง
ค่ะ
ราคาที่เรท 2,000
อันนี้2,000
เมีย
ตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ตัวผู้ 2,000 เมีย 2,500 ครับ
โอ้ถ้าตัวเมียจะราคาสูงกว่าเขาปล่อยได้ค่ะเนี่ยดูสิคะเนี่ย
จ้า
ชอบตาเขาจังเลยบ้องแบวค่ะจะเข้าบ้านเหรอลูก
ปล่อยได้เลย นี่อ้วนตุ๊บตุ๊บ
อ้วนตุ๊บตุ๊บ
นี่โมซาอิราคาที่ 1,500 1,800 อ้วนเป็นหมูเลยตอนนี้
<laughs>
นี่แบบ
ลูกหมูเหรอคะ
อ้วนมากคือกินเก่งครับ
ค่ะ
จับได้เลยอ้วนปุ๊กลุกมีหลายตัวเลยปุ๊กลุกนะ
ค่ะ อันนี้ช่วงนี้ถือว่าเขามีเยอะไหมคะ
ก็
หน้าเขาไหมฤดูนี้หรือว่ายังไง
มันจริงๆเราคือชูก้าออกลูกตกลูกปีหัวปีท้ายปีแต่ก็คือมีเรื่อยๆแบบว่า
อ๋อ ค่ะ
มีได้ตลอดถือว่าถ้าตัวนี้ท้องตัวนี้ก็ออกสามารถลูกหมุนเวียนได้ตลอดครับ
อ่า ค่ะ ก็ยังมีให้เลือกกันเยอะนะคะเนี่ยตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ตัวนี้ขายอยู่พันผู้ 1,500 เมีย 1,800 อันนี้เป็นพันโมซาอิ
ค่ะ ค่ะ
แต่อ้วนมากทีนี้
ค่ะ
แล้วก็ไม่ดื้อด้วย ให้พี่เล่นไปก่อน
อ๋อนี่ค่ะไม่ดื้อนะคะเนี่ยเชื่องเชื่องนะคะเนี่ย
ไม่ดื้อจ้ะ
ให้กินนมเหรอคะตอนนี้
นมด้วยผลไม้ด้วยพวกแมลงด้วยครับเนี่ย
ตัวนี้
อันนี้เป็นโมแพลตินัม
ค่ะ
ปล่อยได้เลยไม่ต้องกลัวหนีน้องไม่ซนเท่าไหร่
ตัวผู้หรือตัวเมียนี้
อันนี้ตัวเมียจ้ะ
ค่ะ
ราคาตอนนี้ก็ผู้ 2,000 เมีย 2,500 เหมือนเดิม
ค่ะ จะตกไหมคะเนี่ยลูกใจเย็นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาเป็นหมูเขาไม่ตกอ้วน
อืม
เขาเป็นคนอ้วน
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ต่อไปเนาะ เป็นพวกครีมิโนตาแดง
ค่ะ
ตาแดงสวยๆหน่อยนี่ครีมิโนตาแดง
อ๋อ นี่ ตาแดงโอ้สวยนะคะเนี่ย
ตัวนี้สวยมากน่ารักมาก
ค่ะ
ตัวผู้อยู่ 2,500 เมียอยู่ 3,000 ตอนนี้ราคาเหลืออยู่แค่นี้
ค่ะ อ๋อ ไม่ได้ขึ้นใช่ไหมคะช่วงนี้
ไม่ขึ้นเลยพี่
ค่ะ
ราคามันลงให้ตอนนี้
ยังสามารถต่อรองกันได้บ้างไหมคะราคา
ได้ครับต่อรองได้ครับ
ค่ะ ตาเขาสีแดงสวยเลยนะคะนี้
เดี๋ยวดาราประจำร้านไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูดาราประจำร้านกันนะครับ
ดาราประจำร้าน
<laughs> เดี๋ยวดารายังไม่เปิดตัวนะคะนี่โอ
จ้ะ มาแล้วจ้ะดาราประจำร้าน
้
มาตัวไหนก็ได้จับได้เลยครับ
<laughs> มาแล้ว
ดาราประจำร้าน
อ่า
อ่ะ ให้น้องเล่นหน่อย
จ้ะได้จับ
<laughs>
อยากเล่นตัวไหน
อ๋อจะเอาตัวอ้วนเหรอหรือไง
เหลืออยู่2ตัว
<laughs> ค่ะ
วันนั้นที่พี่มาทัวร์ลงก็มีคนมาซื้อตัวอ้วนไปหลายตัวอยู่
อ๋อ ไปแล้วเหรออ้วนๆโอ้เข้าบ้านเลย
ไปแล้ว แต่ตัวนี้คือเอาไว้เลี้ยงให้ลูกค้าดูน่ารัก
ค่ะ เอาตัวอ้วนๆไหมคะเนี่ย <laughs>
เห็นไหม
โอ้ตัวเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ไม่ได้ขายเลี้ยงไว้ให้ลูกค้าดูเขาอยากดูว่าเวลาอ้วนจะน่ารักขนาดไหน
<laughs> ค่ะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้อ้วนๆทางร้านก็ยังพอมีแบ่งให้ได้บ้างไหมคะเนี่ย
และอย่าง ถ้ามีก็แบ่งให้ได้ครับ
ค่ะ นี่เต็มเลยตอนนี้กำลังเข้าบ้านกันอยู่นะคะเนี่ย
จับลูกอยากจับหนักหน่อยนะตัวนี้หนักหน่อยนะ
<laughs> เล่นได้ค่ะเล่นได้ค่ะ นี่เข้าบ้านอ้าวตัวอ้วนโดนทับแบนไปแล้วค่ะตอนนี้
ครับแบนไปแล้ว คนสวยออกมาก่อนเลยคนสวยคนสวย
<laughs> คนสวยเอามาโชว์หน่อย
คนสวย
อายุเท่าไหร่นะ
2 ขวบครับ
2 ขวบ เท่ากันไหมเนี่ย2 ขวบเหมือนกันไหมเนี่ย
เท่ากันครับ
ค่ะ ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียทั้งคู่เลย
ตัวเมียทั้งคู่นะคะ
ถ้าตัวผู้เขาเวลาโตหัวเขาจะแบบแหว่งแหว่งอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นตัวเมียเขาจะแบบยังไงอ่ะ มันจะน่ารักมันจะตุ้ยนุ้ยกว่า
ค่ะ
ทางร้านก็สามารถจัดส่งได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ส่งได้ครับพี่
ค่ะ นกก็ส่งได้ เต่าส่งไหมคะ
ได้ครับได้หมดได้ทุกอย่างตัวนี้ใส่กล่องได้หมดใส่กล่องส่งทั่วประเทศ
ค่ะ
ออกมาลูกออกมาโชว์
คลิปนี้เราก็พาชมสัตว์เลี้ยงที่ศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปราณีกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย